โอเค สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม ใหม่ที่ผมมาเล่นเพิ่ง ดูสลามจบ แล้วก็เริ่มเล่นเลย ก็ซื้อไอดีดองเพชรมา เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกัน ก็ที่จะสุ่มก็จะเล่นเป็นทีมมืด ตามที่ ทุกคนต้อง ฮะ อ๋อ ตกใจ <laughs> นึกว่าขาย โอเค ไอดีนี้ยังไม่มีตัวอะไรนะ ตัวแบบ ไก่ๆเลย ยังแบบลูกเจี๊ยบลูกเจี๊ยบเลย ไม่ค่อยมีอะไร แต่ตัวนี้น่าจะใช้ได้ครับ มีทำทีมมืดได้อยู่นะ ทำทีมมืดได้อยู่ อย่างน้อยก็มี2ตัวแล้วน่าสนใจ แล้วตัวนี้พระเจ้าเผาตอนต้นเกม ก็ไม่ใช่ตอนต้นเกม ตอนเกมเพิ่งเปิด เดี๋ยวเราไปกันเลย ปุ๊บ เราจะเปิดจนกว่าจะได้ครบ หน้าแบนเนอร์นะ 3ตัวนี้ ครบ ไปกันเลย ครับ อันนี้ตอนแรก เดี๋ยวเรากดไปก่อน ปึ๊บ โลแรกนะ โลที่1เอ้ย มาถึงก็ดวงน่าจะดีเลย อันนี้น่าจะได้ของดีนะ
ないとやばそう。
พอขึ้นแดงๆนี้
このオーラは。
เดี๋ยวมันจะการันตีต้องแบบ เดี๋ยวมันจะสีลุ้งๆหน่อย เนี่ย แสดงว่าออกชัวร์ แต่จริงๆมันแดงอยู่แล้ว มันก็น่าจะได้ของดีๆอยู่แล้วนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวนี้ ไม่ใช่ตัวนี้ เราจะให้ดู แอนิเมชันเปิดตอนแรกๆสัก ครั้งสองครั้งก่อน แล้วเดี๋ยวค่อย อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ยัง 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 อันนี้ของจริง เหมือนจะไม่ใช่ว่ะ โอ้โห หลันกา ออกมาทำไมเนี่ย น่าจะได้อีกตัวไหม ได้อีกตัวไหม ยัง มาพูดสักทีเถอะ มาจะไม่ได้แล้วล่ะ โอ้โห ทองเยอะมากเลย ได้มาตัวเดียวนะ ลันกา ไปกันต่อครับ ดูกัน มีตั้งเยอะ ตั้งแยะ อันนี้ผมจะกดสคริปต์ละ จริงๆตอนเย็นๆเนี่ยมันจะได้ของ ไม่น่าพูดเลย <laughs> ปกติมันได้ของดีนะตอนเย็นน่ะ ที่ผมเปิดมานะ ตอนเช้านี้อย่างห่วย มาดูกันต่อ เฮ้ย ใจคอ เฮ้ย เกลือสองรอบมานะ เฮ้ย อันนี้ของดี อันนี้ของดีชัวร์ เป็นมิลินสู้กัน กับนิบิรุ มาแล้ว
なんだって？
ปึ๊บไอหมอนี่
おいおい、これって。
ไอหมอนี่ เดี๋ยว skip เลยแล้วกัน
なんとでも言えよ。
ไออันนี้ได้
俺はも
ใช่ป่าวะ
う仲間を死なせ。俺は
เอ๊ะได้ตัวฉันเองนิบิรุ เอาแล้วโอเคครับ skip อีกทีหนึ่ง โหได้ตัวเดียวเหรอ ใจคอ มาต่อกันอันนี้น่าจะห่วยโอ้โหเกลือเกลือจัด เฮ้ยมันเกลือมา4รอบเลยเหรอ rate แย่ อุ้ย5ทำเล่นไปนะ เพชรบูดปะเนี่ยอุ้ยเพชรบูดจริง อะไรเนี่ย โอ้โหเอ้ยไปเริ่มไม่ใช่แล้วเริ่มไม่ใช่แล้วเริ่มไม่ใช่แล้ว ขออันนี้แป๊บนึงขออันนี้แป๊บนึงอันนี้เราก็ใช้นะตัวนี้เราก็ใช้ โอ้โหเกลือเลย เปิดมาเกลือเลย
俺は
อยากได้นั่นแหละ เฮ้ย ได้ตัวซ้ำมานะ
左手がしびれるのは久しぶりなのだ。
เอ๊ะ ใช่ไหม
とっておき
มิลินแต่ตัวนี้ไม่เอา
あるある。そのお話、とてもあなた、
ได้ไหมไม่ใช่
私の邪
อุ้ยไม่มังกรอุ้ยนี่ได้3
何この鎧。
ได้3แต่ไม่มาสักตัว โอ้ my god ทำไมมันเกลือจัง เค็มปี เฮ้ยไม่เอาดิ เป็นรีโลด้วยไอดีปกติยังได้เยอะกว่าเลยนะเนี่ย
遊んでやるのだ。
เอามามิลิน
じゃあオイラがお手本見せるっす。
มิลินไหมโอ้โหมิลินบ้ามิลินบออะไรเฮ้ยใจคอ <laughs> ไปแล้ว5,000เพชร นึกว่าจะออกก่อน ใจคอ
食らい尽くせベルゼビュート。
เบลเซบิว6อันนี้เดี๋ยวเราจะแลกได้ เราอยากได้เนี่ยเราอยากได้นายอะ
テンペスト
อะไรเวลโนล่าปะ
エレメンタルプロセス。
ไอ้ใช่ไหมมิลินปะ
この子の性能。
ไข่วะเนี่ย6,000เพชรละ เฮ้ยเกลือจริงเหรอ ไม่เอานาบูดปะเนี่ย อันนี้น่าจะเวลโนล่าไม่ เออ โอเค เหลือตัวเดียวละ โอ้ย ขอจบๆอ่ะ มิลินอีกตัว จบๆไป เฮ้ย เลย
俺は
ลื
力を貸してくれ。
มกดเทรดเลย มิลิน
これで私たち。俺は
กดเกินไป1ครั้งเสียดายอยู่นะ แต่ไม่เป็นไร ไปกันต่อ เอาตัวนี้ให้ได้ ตัวนี้ได้คือจบ ทีมฟูล เสียดาย300เพชรเมื่อกี้
はじめまして。
ได้ปะเนี่ย ใครอะ
ただ一人の魔王の力。
มิลิน ไม่ใช่ อีฟิต เฮ้ย ฉันต้องครบทีมนะครับ 50ละ วันๆละ เหลืออีก10รอบ 11รอบดิ เมื่อกี้12 โอ้ย ยังเกลือ มันเค็มอะไรขนาดนี้
心得ました。
มาไหม
あとはお任せください。
ใครวะหน้า เอาตัวนี้ซ้ำด้วยเหรอ เหลือ10รอบแล้วครับทุกคน เป็นกำลังใจให้ผมหน่อย เฮ้ย ใจคอ ใจคอ เฮ้ย มันจะมาถึงจุดนี้ได้ยังไง เรามาถึงกันถึงจุดนี้ได้ยังไง ตลกแล้ว ต้องออกแล้วแหละ
いまいましい邪竜め。
มาไหม โอ้ เหลืออีก4รอบแล้ว เออ มาดิ ซ้ำครับ เฮ้ย เกลือจริงดิ เกลือจริงเกลือจังเลยอ่ะ ไม่เอาดิ จริงจังวะเนี่ย โอ้พี่ เออ มา อันนี้เปิดทีละอันเลย
測定不能のエネル
อ่ะ รู้แล้ว รู้แล้ว รู้แล้ว
スライムさんも日本から来たの？
เฮ้ยเมื่อกี้ อุตส่าห์จะกด
速攻で決める。
ซวยค่ะ โอเค จบคลิปครับ แค่เปิดมาเริ่มแรกก็ไม่ดีแล้ว ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย สำหรับความเกลือในครั้งนี้ เข้มปีจริงๆ แล้วก็จากกันไปกันแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายนะ
寂しくないですよ。